ครับทุกคนตอนนี้เราว่ามาอยู่ที่ชลบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ โยเพื่อนตอนนี้เราลงมาที่หาดนะครับ เป็นหาดบางแสนข้างล่างนะครับ ผมคนตอนนี้เราก็ อยู่นี่ที่นั่งแล้วละแคมป์ที่เราไปนั่งอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนนะครับ ตรงป้ายนี่แหละ ตอนนี้เราก็ออกมาถึงถนนใหญ่เรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะเดินทางไปที่ บางแสนนะครับผมฝนก็ตกครับผมยังไงเราก็ต้องไปเพราะว่าเราจะขึ้นกรุงเทพแล้ว เราก็เลยต้องจบภารกิจในวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ โซนแหลมฉบังอาจจะเป็นแถวท่าเรือนะครับผมนี่บรรยากาศ ก็อีกยี่สิบโลถึงบางแสนนะครับผมเราก็ฝนเพิ่งหยุดนะครับพอดีเมื่อกี้ฝนตกแรง นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นละเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ หาดบางแสนแล้วนะครับกำลังจะออกไปทะลุหาดนะครับผมวาร์ปแล้วครับผมวาร์ปมาออกมาแป๊บนึง นี่บรรยากาศนะตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปที่จอดรถก่อนนะครับครับทุกคนตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ที่ชลบุรีแล้วนะครับก็เราอยู่บางแสนล่างนะครับพอดีเรามาหาที่จอดรถได้ที่จอดรถแล้วนี่ที่ลานจอดรถห้าสิบบาทนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปหาดบางแสนกันต่อเจอกันครับก็ออกมาจากที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับนี่บรรยากาศก็จะเป็นหาดบางแสนเลย วันนี้มีเทศกาลอาหารด้วยนะครับ อาหารเยอะแยะเลย เนี่ยก็วิวที่บางแสนนะครับ เดี๋ยวเราลงไปกัน โยเพื่อนๆตอนนี้เราลงมาที่หาดนะครับเป็นหาดบางแสนข้างล่างนะครับผมอ่าไม่ใช่ข้างบนนะครับอันนี้บางข้างล่างจะเป็นอย่างนี้นะครับเราไม่ได้มานานนะครับปกติจะไม่มีพื้นปูนข้างบนนะครับจะเป็นหินยาวเลยอันนี้ก็ทำใหม่นะครับไม่ได้มาเป็นปีนะครับ คลื่นก็แรงมากเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีเดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศเพื่อนๆนะครับ ยามเย็นนะครับเวลาหกโมงละอยู่ที่บางแสนนะครับผม นี่ ถือว่าคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับข้างบนอาจจะเยอะอยู่ครับแต่นี่ ข้างล่างนะครับผมในบรรยากาศ ก็ น่าจะเป็นสะพานปลาอยู่ นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเอาเก้าอี้แคมป์แล้วมานั่งครับผมเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงได้แมลงทอด ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าซื้ออะไรเพราะเพิ่งมาถึง บรรยากาศก็คนเยอะนะครับ เรา เราไปเราเอาที่นั่งมานั่งละเดี๋ยวไปกลับไปหา ที่นั่งของเรา คนตอนนี้เราก็ อยู่นี่ที่นั่งแล้วละแคมป์ที่เราไปนั่งอยู่ตรงระยองนี่เรากลับมานั่งตรงนี้แล้วนะครับ นี่บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม นี่อากาศดีครับอากาศดี ตอนนี้เรากลับมานั่งแล้วเราไปซื้อของมาเพิ่มแล้วครับ เป็นยำหอยนางหอยนางรมนะครับแล้วก็แมลงทอดแล้วก็นี่ครับ เห็ดเข็มทองทอดแล้วก็น้ำโค้กที่เราเพิ่งซื้อมา ก็กินเท่านี้นะครับเพราะว่าเราจะเดินทางไปอยุธยาต่อมันก็จะ อยู่ได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อแล้ว แล้วก็เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บางแสนนะครับ ตรงป้ายนี่แหละ เช็คจุดเช็คอินนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คอินตรงนู้นตัวเก็บตกนะครับ เก็บตก อันนี้เก็บตก นี่ไฟไฟ เออนี่ครับผมเดี๋ยวไปจอดตรงนู้นให้เชิญชมบรรยากาศเราอยู่ที่บางแสนละหาดบางแสน ปกติตัวนี้จะมีป้ายนะครับผมเขาน่าจะรื้อป้ายออกหมดทุกอย่างละเหลือเราก็เลยกลับมาที่เดิมที่เราเคยถ่ายคือตรงนี้ แล้วก็บรรยากาศบางแสนนะครับ เวลาสองทุ่ม ก็จะโล่งๆหน่อยไม่เหมือนฝั่งนู้นจะคึกคัก ฝั่งนี้จะคึกคักเวลากลางวันนะครับผม นี่บรรยากาศ ก็คลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับ กับบรรยากาศที่บางแสน เดี๋ยวเราจะไปต่ออยุธยากันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดคลิปใหม่คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เหมือนที่เราเคยบอกเราจะไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อนตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะไปอยุธยาต่อก็มาแวะซื้อเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วก็จะออกเดินทางแล้วนะครับในนี้แคมป์เราก็เก็บเรียบร้อยแล้ว ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปที่เดินทางตรงไหนกันบ้างก็ติดตามชมด้วยนะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วย
ครับผมก็คลิปที่เที่ยวระยองบางแสนก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ อี พี ต่อไปคือ อี พี เดินทางกลับเชียงใหม่นะครับผมเป็น อี พี ที่สามของการเดินทางนะครับ นี่คือบรรยากาศที่ทะเลนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศต่อที่ เชียงใหม่แล้วก็ระหว่างทางที่เราผ่านนะครับผมว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง ฝากติดตามชมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ คลิปไม่ค่อยลงเพราะว่านานๆเราไปเที่ยวทีนะครับ เพราะว่าเรามีงานประจำก็ ไปเที่ยวทีก็ลง ให้เพื่อนๆชมเยอะอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ